สำหรับคลิปนี้ทางช่องรักบุญมีครีเอเตอร์นำเสนอข้อมูลเกี่ยวกับโอเปิลสุชาตา ชวางศรี โดยนำเสนอในหัวข้อ เตลังคานา ดินแดนแห่งฝันที่ฉันถูกสวมมงกุฎ ซึ่งมีแหล่งที่มาของข้อมูลจาก Miss World's Post ในหัวข้อที่มีชื่อว่า พบกับสุชาตา Miss World คนที่ เจ็ดสิบสอง และผู้ชนะคนแรกจากประเทศไทย Meet Opal Suchata Chuangsri, the seventy-second Miss World and the first ever winner from Thailand โดยสามารถสรุปประเด็นสำคัญจากหัวข้อนี้ได้ดังนี้ หนึ่ง. ประวัติศาสตร์ใหม่ โอเปิลเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้รับตำแหน่ง Miss World สอง. ภารกิจ เธอมาถึงงาน Miss World ด้วยภารกิจที่ชัดเจนในการสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมพลัง และสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง สาม. การศึกษาและความสนใจ โอโปเป็นนักศึกษาสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ และมีความสนใจในด้านจิตวิทยาและมนุษยวิทยา สี่. แคมเปญ Opal for Her โอโปเปิดตัวแคมเปญนี้ตั้งแต่อายุ สิบหก ปี เพื่อส่งเสริมการตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก และสนับสนุนสุขภาพและพลังของผู้หญิง ห้า. ปรัชญา โอเปิลเชื่อว่าผู้นำเริ่มต้นด้วยความสง่างาม และไม่ว่าคุณจะมีอายุหรือตำแหน่งใดก็ตาม มีคนมองคุณเป็นแบบอย่างเสมอ หก. ความสามารถพิเศษ โอเปิลมีความสามารถพิเศษในการเล่นอูคูเลเล่แบบย้อนกลับ และรักสัตว์เลี้ยงมากมายของเธอ เจ็ด. ความสำเร็จ สำหรับโอเปิลความสำเร็จหมายถึงการใช้ชีวิตและสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคนรอบข้างคุณด้วย แปด. รางวัล โอเปิลได้รับรางวัลมัลติมีเดีย และติดอันดับ สอง ในการประกวดแบบ Head to Head ในเอเชียและโอเชียเนีย
โดยเนื้อหาของบทความของเรื่องนี้มีดังนี้ ด้วยความสง่างามและจุดมุ่งหมายในทุกย่างก้าว โอปอลสุชาตาชวางศรีสร้างประวัติศาสตร์เป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ได้รับตำแหน่ง Miss World โมเมนต์แห่งความภาคภูมิใจของประเทศ โอปอลได้รับตำแหน่ง Miss World Thailand สองพันยี่สิบห้า เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายน และเธอได้กล่าวว่า เธอมาถึงงาน Miss World ครั้งที่ เจ็ดสิบสอง ที่เมืองเตลังคานา ด้วยภารกิจที่ชัดเจน เพื่อสร้างแรงบันดาลใจ ส่งเสริมพลัง และสนับสนุนการเปลี่ยนแปลง นอกจากนี้ยังการสร้างมิตรภาพ และรับแรงบันดาลใจจากผู้เข้าร่วม Miss World คนอื่น ๆ และเธอก็ทำได้สำเร็จ ในฐานะนักศึกษาสาขาความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ ที่มีความสนใจในด้านจิตวิทยาและมานุษยวิทยา โอปอลมีความฝันที่จะทำงานด้านการทูตและเป็นนักการทูต ซึ่งเป็นบทบาทที่เธอเริ่มสร้างผ่านแคมเปญ Opal for Her ที่เธอเปิดตัวตั้งแต่อายุ สิบหก ปี หลังจากประสบการณ์ส่วนตัวกับการพบก้อนเนื้อในเต้านมที่ไม่อันตราย แคมเปญนี้ส่งเสริมการตรวจพบมะเร็งเต้านมในระยะเริ่มแรก และสนับสนุนสุขภาพและพลังของผู้หญิง
เสียงของโอปอเต็มไปด้วยความเมตตา เธอเชื่อว่าผู้นำเริ่มต้นด้วยความสง่างาม และไม่ว่าคุณจะมีอายุหรือตำแหน่งใดก็ตาม มีคนมองคุณเป็นแบบอย่างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นเยาวชนหรือแม้แต่พ่อแม่ของคุณเอง ปรัชญาของเธอเรียบง่ายแต่ลึกซึ้ง นำด้วยความสง่างามในการกระทำของคุณ นั่นคือสิ่งที่ดีที่สุดที่เราสามารถทำได้สำหรับคนรอบข้างและโลกของเรา
นอกจากการทำงานเพื่อสังคมแล้ว โอปอยังมีด้านที่สนุกสนาน มีความสามารถพิเศษในการเล่นอูคูเลเล่แบบย้อนกลับ และรักสัตว์เลี้ยงมากมายของเธอ ในฐานะ Miss World เธอได้ให้คำมั่นว่าจะสานต่อภารกิจของเธอ โดยใช้เวทีนี้เพื่อขยายผลกระทบ และสนับสนุนสาเหตุต่างๆ สำหรับเธอ ความสำเร็จหมายถึง การใช้ชีวิตและสร้างชีวิตที่ดีขึ้นสำหรับคนรอบข้างคุณด้วย
นอกจากนี้ โอปอยังได้รับรางวัลมัลติมีเดีย และติดอันดับ สอง ในการประกวดแบบ Head to Head ในเอเชียและโอเชียเนีย หญิงสาวที่มีความฉลาดเกินอายุ โอปอสุชาตาชวางศรี ตอนนี้ได้สานต่อภารกิจของเธอ พร้อมกับสวมมงกุฎสีน้ำเงิน โดยการเติมความฝันที่คนไทยรอคอยมาเป็นเวลา เจ็ดสิบสี่ ปี และ เจ็ดสิบสอง ครั้งของการประกวด Miss World The seventy-second Miss World and the first ever winner from Thailand. With much elegance and purpose in her steps, Opal Suchata Chuangsri made history as the first Thai woman to be crowned Miss World, a moment of pride for her nation. Crowned Miss World Thailand twenty twenty-five on April twenty-second, Opal said she arrived at the seventy-second Miss World Festival in Telangana with a clear mission: to inspire, empower, and advocate for change, in addition to making friends and being inspired by others, other Miss World participants. And she did just that. A student of international relations with interests in psychology and anthropology, Opal aspires to go into diplomacy and become an ambassador, a role she's already begun to embody through her campaign, Opal for Her. Launched at just sixteen after her own experience with a benign breast lump, the campaign promotes early detection of breast cancer and champions women's health and empowerment. Opal's voice is one of compassion. She believes that leadership begins with grace and that no matter your age or title, there is always someone who looks up to you, whether it's a youth or even your own parents. Her philosophy is simple yet profound. Lead with the gracefulness in your actions. That is the best thing we can do for people around us and for our world.
Aside from her advocacy, Opal has a playful side, with a unique talent for playing the ukulele backwards and a love for her many pet dogs and cats. As Miss World, she has pledged to continue her mission, using the platform to expand her impact and support causes. For her, success means to live your life and to create a life that's better for people around you as well. In addition to the main title, Opal was the winner of the Multimedia Award and placed second in Head-to-Head in Asia and Oceania. A young woman with wisdom beyond her years, Opal Suchata Chuangsri now carries her mission while wearing the blue crown, fulfilling a dream the Thai people had held for seventy-four years and seventy-two editions of Miss World. Telangana, where dreams are crowned.